สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่กันในเกม Cabal Mobile นะคะ กับอาชีพ Warrior นั่นเองค่ะ ที่เราเลือกเล่นอาชีพ Warrior นะคะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเราเล่นคนเดียว แล้วก็ไม่ได้มีเพื่อนเล่นด้วยนะคะ เราก็เลยมองหาอาชีพที่สามารถเล่นคนเดียวได้ง่ายนะคะ ลงดันได้สบายๆ มีเลือดเยอะ ตีแรงนะคะ แล้วก็อาชีพ Warrior เนี่ยเรารู้สึกว่ามันเหมาะกับมือใหม่นะคะ เพราะว่าสกิลเนี่ยมันไม่ค่อยมีเงื่อนไขอะไรมากค่ะ สามารถใช้ได้ง่ายๆเลย ข้อเสียของอาชีพ Warrior นะคะ ก็คืออาชีพนี้จะตีช้ามากๆ แล้วก็แพ้ตัวที่ตีไกลค่ะ สำหรับใครนะคะที่เป็นสาย PVP เนี่ยอาจจะเสียเปรียบนิดหน่อยนะคะ เมื่อเจออาชีพอื่นที่เขาเป็นระยะตีไกล แต่ว่าถ้าใครนะคะที่ไม่เน้นสาย PVP เน้นลงดันหาของเก็บเลเวลเนี่ย เราก็คิดว่า Warrior นะคะเป็นอาชีพหนึ่งที่เล่นง่ายๆ แล้วก็สามารถลงดันได้อย่างสบายๆเลยค่ะ Warrior นะคะเหมาะกับสายประหยัดงบมากๆเลย เพราะว่าเขาน่ะใส่อาวุธเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นค่ะ ก็คือดาบใหญ่นะคะ Great Sword หรือว่าเป็นดาบเล็กนะคะ หรือว่าไดคาตานะนั่นเองค่ะ สำหรับการอัพ status ของสาย Warrior นะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 สายค่ะ สายแรกนะคะ คือการอัพค่า Strength ล้วนค่ะ แล้วก็อัพค่า INT กับค่า Dex เพื่อให้พอใส่ของเท่านั้น สายนี้นะคะก็จะตีแรงเลือดเยอะค่ะ ส่วนอีกสายนะคะก็จะมีการอัพค่า Strength ด้วย แล้วก็อัพค่า Dex ขึ้นมาค่ะ ไม่ได้อัพ2ค่านี้เท่ากันนะคะ แต่ว่าจะเป็นการแบ่งแต้มจากการอัพค่า Strength ล้วนเนี่ยมาลงค่า Dex ด้วย เพื่อเพิ่มความแม่นยำนะคะ ส่วนค่า INT เนี่ยก็จะอัพเพื่อให้พอใส่ของเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่สกิลนะคะ สกิลเนี่ยเราจะพูดเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีหลากหลายสกิลที่น่าใช้มากๆเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Attack Skill กันก่อนนะคะ สกิลโจมตีแรกที่เราจะแนะนำก็คือ Impact Stab นะคะ Impact Stab เนี่ยสกิลนี้นะคะ ใช้เวลาในการร่ายน้อยมากเลยค่ะ เพียงแค่ 1.5 วินาทีเท่านั้นนะคะทำให้สกิลนี้เนี่ยเป็นสกิลที่มี DPS สูงมากๆ สกิลต่อมานะคะก็คือสกิล Power Stab ค่ะ สกิลนี้นะคะก็ใช้เวลาร่ายเพียงแค่ 2 วินาทีเท่านั้น และสกิลนี้นะคะก็มีแอนิเมชันสกิลที่ไวมากๆเลย ใครที่ชอบคอมโบนะคะ สายตีทีทีตีไวๆ กดคอมโบไวๆเนี่ยสองสกิลนี้นะคะ เราแนะนำให้ใช้คู่กันได้เลยค่ะ สำหรับขั้นที่ 2 นะคะ เราแนะนำสกิล Heavy Slash นะคะ ข้อดีของสกิลนี้นะคะ ก็คือช่วยเพิ่ม Sword Skill Amp นะคะ แล้วยังช่วย Knock Back ด้วย ข้อเสียของสกิลนี้นะคะ ก็คือระยะการโจมตีของมันใกล้มากๆเลย หากระยะไม่ถึงนะคะ จะทำให้คอมโบของเราหลุดได้ เพราะฉะนั้นนะคะ การใช้สกิล Dash หรือว่าสกิลพุ่งอื่นๆเนี่ย สามารถช่วยให้เราต่อคอมโบได้นะคะ สำหรับขั้นที่ 3 นะคะ สกิลที่เราจะแนะนำก็คือ Rising Shot ค่ะ สกิลนี้เนี่ยจะมีระยะที่ตีใกล้เหมือนกับ Heavy Slash เลยนะคะ แต่ว่าสกิลนี้เนี่ยจะตีเบากว่า ด้วยความที่มันเป็นสกิลที่ตีใกล้มากๆนะคะ เราก็สามารถเลือกใช้สกิลพุ่งเนี่ยเพื่อต่อคอมโบได้เหมือนกันค่ะ สำหรับสกิลตีใกล้2สกิลนี้นะคะ ก็คือ Heavy Slash กับ Rising Shot เนี่ย บางคนนะคะอาจเลือกใช้เพียงแค่สกิลเดียว แต่ว่าบางคนนะคะก็อาจเลือกใช้ได้ทั้ง2สกิลเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าความชอบของแต่ละคนนะคะ สำหรับขั้นที่4นะคะ สกิลที่เราจะแนะนำก็คือสกิลชาร์จค่ะ สกิลชาร์จนะคะ เหมาะที่จะใช้พุ่งเข้าหาเป้าหมายค่ะ หากศัตรูนะคะอยู่ไกลแล้วเรากลัวว่าคอมโบจะหลุดเนี่ย เราก็สามารถใช้สกิลนี้นะคะควบคู่กับ Dash เพื่อพุ่งเข้าไปต่อคอมโบได้เลยค่ะ อีกสกิลที่เราแนะนำนะคะก็คือ Force Kick นั่นเองค่ะ สกิลนี้นะคะ ใครที่เป็นสาย PVP เนี่ย เราแนะนำมากๆเลยว่าควรจะมีติดไว้นะ เพราะว่าสกิลนี้นะคะ นอกจากว่าจะพุ่งไกลแล้วเนี่ย ยังมีโอกาสติด stun ได้ถึง 66% เลยค่ะ ส่วนขั้น 5 และขั้น 6 สำหรับเราอ่ะไม่ค่อยมีสกิลที่น่าสนใจเท่าไหร่ ก็เลยจะข้ามมาขอที่ขั้น 7 หรือว่าขั้น G Master นะคะ สำหรับขั้นที่ 7 หรือว่าขั้น G Master เนี่ย สกิล Whirlwind นะคะ เป็นสกิลที่โดดเด่นมากๆของอาชีพนี้เลย สกิลนี้นะคะ ก็จะเป็นการโจมตีหมู่นะคะ เหมาะกับการใช้ลงดัน แล้วก็เจอมอนเยอะๆนะคะ สำหรับสกิลในขั้นที่ 8 นะคะ สกิลนี้นะคะ เหมาะกับการ PVP ค่ะ เพราะว่าสกิลนี้เนี่ยมีระยะไกล และมีโอกาสถึง 90% ทำให้ศัตรูล้มลงนะคะ และยังมีค่า HP down ด้วย ค่า HP down นะคะ ก็คือการลดเลือดทีละ 10 หน่วยค่ะ คงอยู่ทั้งหมด 8 วินาที อันนี้ไม่ใช่ลดวิละ 10 หน่วยนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นการลดแบบว่า 2 วิ 1 ครั้ง รวมเป็นทั้งหมด 8 วินาทีประมาณนี้ค่ะ สำหรับขั้น 9 นะคะ หรือว่าสกิลทาน ก็จะมีทั้งหมด 3 สกิลค่ะ สกิลแรกนะคะ คือ Sword Quake ค่ะ สกิลนี้เนี่ยจะมีระยะเป็นวงกว้างนะคะ เหมาะกับการใช้คอมโบตอนลงดันค่ะ สกิลที่ 2 นะคะ สกิลนี้เนี่ยมีจุดเด่นตรงที่มีโอกาสถึง 80% ที่จะทำให้ศัตรูล้มลง และยังช่วยลด defense ทีละ 2 นะคะ คงอยู่ 8 วินาที เหมือนกับการลด HP down เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเปลี่ยนจากค่า HP down เป็นการลดค่า defense แทนค่ะ สกิลสุดท้ายนะคะ สกิลนี้เนี่ยมีจุดเด่นตรงที่ไล่ไวค่ะ แล้วก็ยังช่วยลด defense ทีละ 2 คงอยู่ทั้งหมด 8 วินาทีด้วย ก็คือเหมือนกับสกิล Apocalypse Decision เลยค่ะ สำหรับคอมโบนะคะ เราก็มีแนะนำประมาณนี้เลยค่ะ ตั้งแต่ขั้นต้นเลยนะคะ ไปจนถึงขั้นทานเลย คอมโบเนี่ยทุกคนก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นสไตล์ของตัวเองได้เลยนะคะ แต่ละคนนะคะก็อาจจะมีการ set combo ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยชอบการกด combo ที่เร็วช้าหรือว่าระดับกลางๆนะคะ บางคนเนี่ยชอบการกด combo ที่เร็วมากๆ ก็จะเลือกใช้สกิลที่มีแอนิเมชันไวๆนะคะ แล้วก็การ dash นะคะก็นับเป็น combo เหมือนกันค่ะ เวลาที่เราตีมอนอยู่นะคะ แล้วมอนอีกตัวหนึ่งอยู่ระยะไกลเกินกว่าที่สกิลเราจะไปถึงเนี่ย เราสามารถใช้การ dash นะคะ พุ่งไปเพื่อต่อ combo ไปตีมอนตัวนั้นได้เลยค่ะ อีกอย่างที่เราจะแนะนำนอกจากการดูแอนิเมชันของสกิลแล้วเนี่ย เราก็แนะนำให้ดูการ cooldown ของสกิลด้วยนะคะว่า combo ที่เราเรียงสกิลต่อกันเนี่ย เวลา cooldown มันต่อกันไหม หรือว่ามันจะ cooldown ทันเพื่อให้เรากลับไปใช้สกิลแรกใหม่หรือเปล่าค่ะ ต่อมาที่สกิล sup นะคะ หรือว่าบางคนจะเรียกว่าสกิล buff หรือว่า debuff นั่นเองค่ะ สกิล Panic Cry นะคะ เป็นสกิลสาปใส่เป้าหมายแล้วก็ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆกับเป้าหมายค่ะ เพราะว่าสกิลนี้นะคะมีระยะเพียงแค่0ถึง3ช่องเท่านั้น สกิลนี้นะคะทำให้ติดค่าสถานะ suppression นะคะ เช่น การติดมึน การไม่สามารถใช้สกิล buff การ dash หรือว่าหลบหลีกได้ค่ะ ต่อมาที่ขั้น 8 หรือว่าขั้น G Master นะคะ สกิลนี้นะคะเป็นสกิลเด่นที่สำคัญของ Warrior เลย เพราะว่าช่วยป้องกันการติดสถานะที่ผิดปกติ เช่นการล้ม การกระเด็น การติด stun การติดใบ้ การห้าม movement นะคะ เช่น การโดนล็อกขา การ dash ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสกิลนี้เนี่ยจะไม่กัน debuff นะคะทุกคน สกิลนี้นะคะจะป้องกันแค่การติดสถานะที่ผิดปกติ แต่ว่าไม่กัน debuff นะคะ นอกจากนี้นะคะสกิลนี้เนี่ยยังใช้ค่า SP ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะก่อนใช้เนี่ยต้องดูด้วยว่าเรามีค่า SP อยู่หรือเปล่านะคะสำหรับขั้น 9 นะคะ ก็จะมี 2 สกิลด้วยกันค่ะ สีเขียวนะคะก็คือ buff เลือด และอีก buff หนึ่งก็คือ buff แมวนะคะ ก็จะช่วยเด้งเลือดนั่นเองค่ะสำหรับขั้น 10 หรือว่าขั้น Trance เนี่ย ก็จะมี 3 สกิลด้วยกัน สกิลแรกนะคะ buff หมีจะช่วยเพิ่ม HP Damage Reduction สกิลที่ 2 นะคะ ก็ถือว่าเป็นสกิลสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยของ Warrior ก็คือสกิล Bloody Spirit นะคะ หรือว่า buff หน้าแดง สกิลนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่ม Attack นะคะ ช่วยเพิ่ม Crit Damage เจาะเกราะ แต่ข้อเสียของสกิลนี้นะคะ ก็คือเมื่อเราใช้แล้วเนี่ยตัวเราก็จะบางลง โดนตีคีหนักขึ้นนะคะ หากตอนใช้ตีกับคนอื่นหรือว่าตอน PVP เนี่ย แล้วเราใช้สกิลนี้นะคะ แล้วอีกฝ่ายเนี่ยตีคีหนักๆ เราสามารถเสียเปรียบได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสกิลนี้นะคะ buff ดีก็จริง แต่ว่าก็ควรใช้ด้วยความระมัดระวังค่ะ สกิลสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น buff ช่วยเพิ่ม ATK ค่ะ สุดท้ายนะคะกับ Passive Skill กับ buff ติดตัวนะคะสำหรับ Passive Skill เนี่ยเราสามารถเลือกอัพได้แค่เพียง 6 สกิลเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาแนะนำ 4 Passive Skill ของ Warrior ที่ควรจะมีกันนะคะ สกิลแรกนะคะก็คือ Vitality Mastery นะคะ ก็คือช่วยเพิ่มเลือดค่ะ สกิลที่ 2 นะคะ Offensive Sense ช่วยเพิ่ม ATK สกิลที่ 3 นะคะ Impact Control จะช่วยเพิ่มค่า ATK เหมือนกันค่ะ และสกิลสุดท้ายนะคะ Damage Absorb สกิลนี้นะคะก็ช่วยเพิ่มค่า Defense ค่ะ ส่วนอีก 2 สกิลนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยอยากเล่นสายไหนเล่นแนวไหน สายลงดันต้องการความแม่นยำเพิ่มขึ้นก็อาจจะอัพ Eye of Mind ก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าอยากถึกขึ้นต้องการหลบหลีก ก็สามารถอัพ Sixth Sense ได้ หรือว่าต้องการค่า Defense เพิ่มขึ้นเนี่ย เราก็แนะนำเป็น Defensive Sense ค่ะ สำหรับสกิลติดตัวอีก 6 สกิลนะคะ สกิลหนึ่งที่เราแนะนำเลยว่าต้องมีเนี่ยก็คือสกิล Down Breaker ค่ะ ส่วนอีก 5 สกิลที่เราเลือกใช้นะคะ ก็อยู่ในขั้นที่ 2 ค่ะ Concentration ขั้น 3 นะคะ เราเลือกใช้ Soul Blade ค่ะ ต่อมาขั้น 4 นะคะ เราก็เลือกใช้ Iron Skin ขั้น 6 ค่ะ สกิล Aura แล้วก็สกิลในขั้น Trance นะคะ สำหรับ Battle Mode นะคะ อาชีพ War เนี่ย ก็จะมีทั้งหมด 3 ขั้นด้วยกันค่ะ ขั้นแรกนะคะ ก็จะเป็นการแปลงแล้วก็ได้ค่า stat เพิ่มขึ้นนะคะ อาวุธเนี่ยจะไม่เปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็สามารถ combo ได้ปกติ ขั้นที่ 2 เนี่ยอาวุธนะคะ ก็จะเปลี่ยนจากดาบกลายเป็นเคียวนะคะ ก็จะตีเร็วขึ้น ตีแรง แล้วก็ตีเป็นหมู่ค่ะ ขั้นที่ 3 นะคะ อาวุธเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นใช้ขวานแทนค่ะ การเก็บแต้มสกิลของอาชีพ Warrior เนื่องจากอาชีพนี้นะคะ มีแอนิเมชันสกิลนาน ตีช้า เราก็เลยเลือกใช้สกิลประเภท magic เช่น Magic Arrow และ Aqua Arrow ค่ะ แนะนำให้เลือกมา 2 สกิลนะคะ เลือกสกิลที่ใช้ mana น้อย cooldown ไวที่สุด เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้สกิลอื่นได้นะคะ แต่ว่าเราก็เลือกใช้ 2 สกิลนี้ ส่วนใครที่อยากประหยัดค่ายา mana เราแนะนำให้ไปหาตุ้มหูกับกำไลที่ช่วยรี mana มาไว้ใส่ตอนฟาร์มสกิล ก็จะช่วยให้เราประหยัดค่ายามากขึ้นนะคะ ไกด์ Warrior ของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ ใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากแนะนำอะไรเรา ก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย